เดินมาจะมากินก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามนะปิดแล้วยังไม่ถึงบ่ายเที่ยงเลยปิดแล้วนี่เราก็เลยมากินนี่แทนนี่กาแฟร้านนี้ครับ เราดูนะกินนี่ตั้งบักเซ้งกาแฟโบราณนะครับโอเคทางร้านก็เป็นอย่างนี้นะนี่มีกาแฟผมสั่งชา นี่แล้วก็สังขยา ลองชิมดูครับโอเคเป็นร้านกาแฟโบราณนะนี่เดี๋ยวครับ แบบโบราณเลยเดี๋ยวลองชิมดูเรามากิน
กินย่านนู้นไม่ค่อยมีแล้วนะ
ชาผมกินชาแทนร้านนี้นะนี่ชาซีร่อนโบราณ
ทำไมที่จอดรถอยู่วัดไตรมิตรเหรอ
ลองกิน
อืม นะครับผ่านมึงก็เลยไปเลยมึงจะกิน
ชาโอเค รอขนมปังครับขนมปัง
เนี่ย
ฝับนี่ ขนมปังเนย เดี๋ยวเราไม่สั่งเนยใช่ไหม
ก็นี่ไงขนมปังเนี่ยเดี๋ยว เขาใส่
โอ้ร้านนี้เหล้าโบราณเนี่ยเก็บยันขาวเลยดูดิมันใสเลยดูดิ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้โหใสจริงเลย โอ้โหทำเสร็จแล้วนี่เขาต้องเอาเนยทาแล้วก็ ราดนมราดนี่นะมาแล้วดู โอ้โห นี่มาแล้วครับ
มา
ลองดู นี่โอ้โห ลองดูนะครับสังขยาดู โอ้โหเนื้อสังขยาเรามา นี่ แบบโบราณเลยทาเนยก่อนย่างแล้วก็ จุ่มแบบนี่เลยเยิ้มๆเลยโหเงี้ยต้องถ่ายไปบอสดู เยิ้มๆเยิ้มๆ สุดยอด เราเดินกินไอเนื้อแพะแล้วก็บะหมี่แพะแล้วก็มาร้าน ไอเป็ด
อ่าน
ห่านพะโล้นะนี่มาจบที่นี่ยังไม่จบนะเว้ยขนมปังไปแล้วนี่มานี่อีก ไข่ลวก แต่มันไม่เหมือนกับไอ้นี่นะไอ้คัญญาโทส อันนี้เป็นสไตล์เมืองไทย เนี่ยก็ต้องใส่อันนี้หน่อย แล้วก็ตีตีเข้าไป ไข่ลวก บำรุงหน่อย ผมพยายามกินอ่ะ ดี ร้านนี้อยู่ตรงแถววงเวียน22
มีที่ไอ้ที่ขายด้วย
โอเคครับ